มาต่อค่ะเดี๋ยวประพาเดินนะคะอันนี้ไห้บ้านเสียงแล้วค่ะเด้อนี่จ้าไปไปอะไรอะค่ะอยู่ข้างมิสเอาฝนพิคอร์ดเยลโลท็อปเยลโลท็อปนี่ค่ะงานงานเอกลักษณ์บ้านเสียงแล้วค่ะเนาะนี่เครื่องปั้นดินเผานะคะเซมอีโกเด about the cost นี่ค่ะ j อันนี้คือน้องประจักษ์นะเนาะน้องประจักษ์สวนสาธารณะไงเติบเจ้ะเด้ออันนี้น้องไงเลยจ้ะอันสวนไงสำหรับคนมาออกกําลังกายจ้ะิวออกกําลังกายะ มีสองนะจ้ะสองหนองเนาะอาหารใาม้าไม่นี่ทู่เลยเนี่ยข้านี้กับมุมหนึ่งจ้ะ่แกเปิดกสวยงาสารดแก่าจ้าแต่งามๆเลยจ้ะก็มีคนมาบะตอนเช่วงบายก็มีคนมาอันอันนี้อีกมุมหนึ่งะนะคะเนาะสำหรับคนมานาังชิวเนาะคะ่ะออกําลังกาย

เดี๋ยวภาแปลภาพไปอีกอมุมหนึ่งจ้ะเจอเห็ดไว้ดีๆจะปลูกชิวชิวไว้ดีครับนี่พวกเป็นตายานจ้ะถนนยหายถนนย,ย้ายยี่หัอนจ้ะเราก็ค้นก็หลายเติบด้วยจ้ะทีกะย่านแน่ยางแน่แน เพราะว่าตอนนี้ยังอหัวตะบายสามอีกจะน,น้อยกว่านี้นมากหลายม้ยางม้แรงนะจ๊เนาะอย่แล้ว่ลบิกค้วยนี่ยม่ใ้นทีาไนี่ใช่

การดบินค่ะนี่ค่ะเอาขยะทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะคะคุณลงค้นบางนากับทิมเทอรทีมเทอรเดียนจะได้ฮะงามจดจดได้ดีก็จะอันนี้จะเป็นนาฬิกานาฬิกาใหญ่ เหตุงานพนาพญาวาเราจจ้างนะคะแดดออกละในการทำงานนะคะ ไ uh ด้สวยเลยก็จะได้สวยดีๆค่ะจ้านี่มองอันเลนน่าเลนน้ำจ้าเอ g ันนั้นมองนิดหน่อยเลย็นใจเห็นพ่ะจ้าสวนสนุกสำหรับเด็กเล่นเห็นพ่ะจ้าเห็นไรจ้าพอดีเนาะจ๊ะเนาะยัยยิ่ได้จ๊ะยัยผู้ห่ะพดีครบแล้วนะ มีนัดโกเดอหันเนี่ยแคิดเพลงเครื่องบินเครื่องบินไวเล็กหน่อยเลยโอ้ดีครังน้อยจะเนาะนี่ค่ะไม่ดีดีนะจ้าจัดดีคัเพื่อนพ่อนจ๋า I'll show you why I'm taking that home in you know, a video. Okay. How many reps shall I do? One. Exercise? Oh! Hang on, you messed up. Are you sure you're going to be okay? it's <laughs> going down slowly is the killer. One, that's it, enough. One's enough, yeah. yeah. Start off on one. Yeah. Come back in twelve months. Uh-huh. Yeah. Come back in 18 months. Uh-huh. Come on. What did then? What this? n น No นเจ็ดดีครับจ้ะตาวานะเฮ็ดดีมากๆเลยมีห้องน้มบริการนะคะโดนแหลวแล่วบรได้มากเห็นปะจ้ะ Why go left when I want to go there, honey? Look, already been over already there. Say, That's where you walk from. I already tell you before I start yeah. the video. We've been to see the divorce, but we've decided to stick together. I'm going this way. Aha. Uh -huh. Come on, let's have it have it again. You stand there, you tell me what way to spin it. Okay. Do you want to be the or Do you want to be the Y? Yeah, you can spin. Uh, I'll be O, you can be X. I'm mm. picking that one. What, what do you want? Yeah. Hang on, I'm just getting technical this. Game on. Okay, so you want X. Okay. do You want, okay. well, I don't know. You want that? X, left? Mm-hmm.

nhi giả phạc nhai tọt đến đê Cái Cái đi. Yeah, what's this? What's that? There the, the, There the toilet. And and we got the okay. There you can read. The dog here. อันนี้อันนี้น้องใหญ่จ้ะนี่อีสต์บิ๊กวันเนียเย้เห็นป๊่าย แล้วก็เหยเอาไปจ้าทั้งหนาพูอยู่ทั้งหุ่นจ้ะทั้งหนาเป็ดที่ทั้งหุ่นจ้ะทั้งหนาติดถนนใหญ่นี่ทั้งหุ่นเนาะจ้ะเนาะเอพีทรีกอล ักจ้ะเหนื่อยร่มรื่นดีค่ะบท่านผู้ใดอยู่ผู้ดอนกันนี่มองเห็แล้วเนาะเพ่อไดบ้าเป็นเห็นอีกแล้วจะเห็นบปะเห็นเหี้ยเห็นเหี้ยเห็นปะจ้ะกระหรอกขึ้นกระแตมีจ้ะกระหรอกกระแตดอนขึ้นกระหรอกดอนเนาะมึงดูมองดู No idea. No idea. Should we take one home and ask your dad? Uh, you see there? Anyone the help the us out? What are they? Don't nhắn cho nè. Your dad don't tell Nhìn giờ? cái nhà mua. Cháu có ai vào đây rồi. ไเดีย no no อะไน้อยต้นนี้อันนี้ต้นนี้อย่างจากพระเจาเอ,อื้อนเราไม่หมากนะมต้นพัดม่เนาะจ้เนาะเยจ้าเจ้าเฮ็ดดีผักงามผักเนาะจ้าทกับนยุทธเซนิโมถนอกรีตเฮี้้นุณเปิดเนะจ้ะอันนั้นยถนนยติดไอถนนใหญ่นะจ้ะเนาะก็เลยเป็ดไปยื่หัน,น,นเนาะ ถ้าเจ้าให้เศร้ากันเลือดลดทีพี่จ๋าลดทีเป๊ะหน่อยยัยโอ้เย็นลมดึงทักจ้ขนาดย้อนอุ่นแถวอุดรกับม่านีกับพอได้พอได้หายใจเต็มปอดแล้วจ้ะเนาะอันนี้ต้นักขายูโนวอรอดิสตั้งฟูุตยาเอาบิ๊กได้โอ้แมนโอ้แมนแมนบ่เอ้ามันคือคือเถอะคือพวกแมน บมเมอนจ้ะต้นดอกไม้โนโนโนอินติแฟน red flower บมเมอนจ้ะเราขีดวะไม่ได้ขีดตัวเราไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจขีดตัวโอเคี๋ยวมาจ้ะถ้ารันทางนั้นสิจตเป็น,ธธน,นติดถนจนจิตถนนใหญ่จ้ะเี๋ยวมาจ้ะเป็ดนะคะนี่เป็ดชีด Và thì mình men mỏ hẳn thì kéo cái năng như kéo cái năng Được chưa? Ok ha Yeah, you can you got the thing to the for can concrete, no? you can drive. ok then. Okay, what well, do you want to walk past? You the walk back here. You can sit on the bench if you like to

when we in England? Yeah. Uh, I used to go on WWW. Uh -huh. I used to keep looking at this. Yeah. And dream. And now I'm <laughs> sitting on it. Yeah. Okay, come on. Oh, cool. yên đi ja. Cool, very cool. Very nice. Yên lắm lươn đi khác chẳng Cái đỉa thì nhau này chứ này chẳng nào นี่อาจยาวนิดนึงนะคะได้เห็นบรรยากาศต้นไม้รม่มรื่นค่ะแกจะได้เย็นสบายคาร้อนไปนิดนึงเนาะโอเคค่ะแค่นี้ละจ้าตรา,า,ราเด่ดน <Bye. S 2> บายาบายแช่บแซบค่ะ <laughs> นีจ้าก,ก็เนยจะจัดใหาอาหารปลาจ้าเห็นบะจ้าท <wh im> ี้จตั่นยัไง bà nhảy, bà nhảy ngơi gì đó, bà ta cái bà ta pheo là bà khác không có trả, cái 嘿嘿嘿嘿嘿嘿